สวัสดีค่ะซันยูล็อกเพื่อนแท้ช่างค่ะ วันนี้นะคะซันจะมาพูดถึงการแก้ไขปัญหาปืนยิงตะปูของเราตัวนี้นะคะ โดยที่ไม่ต้องง้อช่างซ่อมนะคะ นี่ อันดับแรกเลยทุกคนซันจะมาแก้ไขปัญหาแรกนะคะ ที่เราจะเจอกันบ่อยๆนะคะ ก็คือลมรั่วตรงไกปืนนั่นเองนะคะ เวลาลมรั่วไกปืนนะคะ มันก็จะเมื่อเราเสียบสายลมไปนะมันก็จะมีเสียงลมออกดังฟู่ตรงนี้ตรงไกปืนนะคะ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆเลยทุกคนก็คือนี่ นี่เลยตรงปั๊มลมของเราไหนมาดูกัน นี่นี่นี่ตรงปั๊มลม ตัวดักน้ำนะคะ ก็คือถ้าทุกคนมีตัวดักน้ำนะ มันก็จะเป็นการที่จะรักษาปืนลมหรือเครื่องมือลมของเรานะให้ยืดยาวยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือตัวดักน้ำจะดักทั้งไรดักทั้งน้ำแล้วก็ดักทั้งดักทั้งฝุ่นและทรายค่ะทุกคน เวลาเราปั๊มเวลาปั๊มลมปั๊มลงไปใช่ไหมมันก็จะดักไว้ตัวเศษสิ่งต่างๆ ที่ว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมใช่ไหมคะ แล้วก็ลมของเราก็จะใสสะอาดบริสุทธิ์มาเลยนี่ พอหลังจากนั้นนะคะทุกคนเราเสียบไปมันก็จะไม่มีปัญหาตรงนั้นแหละอะปืนเราก็จะใช้ได้ปกติแล้วนะคะ ถัดมานี่ซันอยากจะแนะนำทุกๆคนนะคะจำเป็นไหมน้ำมันเครื่องมือลมจำเป็นมากเลยนะคะ น้ำมันเครื่องมือลมนะคะ เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้โอริงก็คือเอ่ออะไหล่ข้างในปืนของเรานะคะ โอริงข้างในปืนของเรานะ ยืดอายุการใช้งานของมันนะคะ ให้ยืดยาวยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นตัวนี้จำเป็นมากเลยนะ ที่ทุกคนจะต้องมีนะคะอ่ะถัดมาค่ะ เดี๋ยวซันจะมานี่ ให้ทุกคนฟังพร้อมๆกันกับซันนะ เดี๋ยวขอเสียบสายลมก่อน ได้ยินไหม ดังมากเลยนะเนี่ยอันเนี้ย เสียงฟู่ดังมากเลยนะคะ จากที่ซันเสียบไปนะทุกคน เราจะสังเกตได้ง่าย ๆ มากเลย อันนี้คือคลิกคลิกหนึ่งนะคะ เมื่อเราเสียบสายลมไป ถ้ามีเสียงลมดังมาจากตรงไหน ตรงนั้นมีปัญหาค่ะ อย่างเมื่อกี้ซันเสียบสายลมไป ตรงท้ายปืนมีปัญหาแน่นอน เพราะว่ามันได้ยินเสียงจากตรงเนี้ยเนี่ยฟู่ดังมาก ถ้าสมมุติว่าเราเสียบสายลมไปนี่ ตรงไกปืนมีปัญหานะคะ มันก็จะมีลมออกตรงนี้ลมรั่วออกมานะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวซันจะมารื้อตรงนี้กันเลยรื้อตรงตูดปืนเนี่ยท้ายปืนเนี่ยตรงเนี้ยออกมา ก็เอาประแจนะคะที่มากับกล่องนะคะ มันจะมีสองเบอร์นะทุกคน มันจะมีเบอร์ที่มันใหญ่กับเบอร์เล็ก อันนี้เราใช้เบอร์ใหญ่ออกมา แล้วก็ขันขันขันออกมาเลย เพื่อจะมาดูกันว่าโอริงตัวไหนของเรา มีปัญหานะคะ ซึ่งโอริงนะคะ โดยปกติแล้วอายุการใช้งานนะคะ จะอยู่กันที่สองปีนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนนะ เมื่อโอริงเสื่อมสภาพมันจะมีลักษณะที่แข็งหรือว่าเปื่อย ถ้ามันแข็งหรือเปื่อยเนี่ยทุกคนต้องเปลี่ยนเลย เพราะว่ามันจะทำให้เครื่องมือเราอะ ไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะคะทุกคน น็อตสี่ตัวมาแล้วอ่ะ ตรงนี้เป็นไง ตรงนี้โอริงตรงนี้ปกติดีไหม ปกติดี โอเคอ่ะมีโอริงนะ มีสปริง มีวาล์ว มีวาล์วบน มีวาล์วล่างนะคะทุกคน อ่ะ นี่อันนี้ลิ้นปืนของเรานะคะ อ่ะจากที่ซันสังเกตนะ ที่เมื่อกี้เราฟังเสียงไปนะคะ ตรงจุดที่มีปัญหานะคะ ก็คือตรงท้ายปืนตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะมีโอลิงนะคะ ทุกคน แล้วโอลิงตัวนี้นะคะ ก็เป็นโอลิงชิ้นเล็กๆ บางทีทุกคนอาจจะไม่ทันสังเกตนะ ตรงนี้ถ้ามีปัญหานะ ก็ทำให้ปืนของเรานะคะ ท้ายปืนลมรั่วออกมานะคะ ซึ่งนี่ซันมีวิธีการแก้ไข ก็คือชุดอะไหล่นะคะ เราก็จะมีชุดอะไหล่มาด้วย อันนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอาชุดอะไหล่ของเรานี่ อันนี้ก็จะเป็นโอลิงอันเล็กๆ นี่ถ้าทุกคนเห็นนะ เล็กไหม เล็กอยู่นะ เล็กมากเลย อ่ะ เสร็จแล้วก็เอาโอลิงชิ้นนั้นนะ ใส่เข้าไป ตรงท้ายปืนนี่ ตรงนี้ นี่อ่ะกล้องเห็นไหมเอ่ย อยู่ตรงนี้นะคะ โอเค พอใส่ไปประกอบกับเหมือนเดิม คน วาล์ว วาล์วบนวาล์วล่างใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเสร็จแล้ว แล้วก็ถัดมานะ อย่าลืมสปริงก่อน เอาสปริงใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็นี่ตัวนี้โอลิงอีกตัวหนึ่ง ใส่เข้าไปตามเดิม ปึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อย ง่ายมาก ง่ายมากๆ อ่ะ เดี๋ยวซันขอ อนุญาต ขันน็อตกลับเท่าที่เดิมนะ เพื่อการล็อกท้ายปืนของเรา และเดี๋ยวเรามาลองกันว่า โอเคขึ้นไหม ว่าตัวปืนของเราเนี่ย มันหายไหมเป็นปกติหรือเปล่า เดี๋ยวจะหาว่าซันโมเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน เราก็ขันพอตึงๆมือนะคะทุกคน ไม่จำเป็นต้องขันแน่นมาก แน่นมากเดี๋ยวพอเราจะถอดออกเนี่ยมันก็จะยาก อ่า ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนใจเย็นๆ หมายถึงซันเนี่ยแหละค่ะใจเย็นๆ อ่ะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่ามันมีเสียงไหม เฮ้ยเงียบว่ะเฮ้ยเงียบนะเนี่ยโอ้โหเป็นไง อ่ะยิงดีแรงดีปะ อ่าเสียงเงียบนะคะทุกคนเป็นไงการแก้ไขปัญหาของซัน สุดยอดเลยค่ะขนาดผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างซันนะคะก็ทำได้นะคะทุกคนนี่เพียงแค่ทุกคนมีอุปกรณ์ให้ครบนะอย่าลืมขอย้ำอีกรอบหนึ่ง นี่ น้ำมันเครื่องมือลมนะคะตัวดักน้ำ ตัวดักน้ำตัวนี้นะคะแล้วก็ประแจที่อยู่ในชุดนี้ก็ครบแล้วค่ะแล้วก็ถ้าให้ดีอีกนิดนึงนะคะทุกคนก็อย่าลืมนะคะชุดอะไหล่ ต้องมีนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณค่ะสวัสดี